ผมจะทำอย่างไรต่อครับถ้าผมไม่ปฏิบัติธรรม
จะทำยังไงคะปฏิบัติ
ปัญญาเป็นปัญญาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยครับไม่เข้าใจตรงนี้ครับ
ค่ะและถ้าไม่ใช่ปัญญาแล้วผมจะปฏิบัติเนี่ยผมทำยังไง
ครับ
กสิกเอาความเห็นเดิมๆของเราออกไปหมด แต่ให้เข้าใจสิ่งที่กำลังฟังว่าจริงหรือเปล่า ขณะนี้มีไหม นามธรรมและรูปธรรม
เชิญคุณบุษบงอภัยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณธิดารัตน์คะก็มีที่กล่าวบอกว่า เอ่อเป็นหัวหน้าด้วยอาการสองอย่างคือด้วยอำนาจของสหชาตปัจจัยแล้วก็อำนาจของอุปนิสยปัจจัยนะคะก็ช่วยขยายความตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันยังไงคะ
ท่านอาจารย์คะ ท่านอาจารย์จะช่วยอธิบายโดยละเอียด
คำว่าสหะแปลว่าเกิดพร้อมกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ สภาพธรรมะหนึ่งเกิดขึ้นเป็นปัจจัยให้สภาพธรรมะอื่นเกิดพร้อมกับตน เป็นสหชาตปัจจัยแก่สภาพธรรมะที่เกิดพร้อมกันเพราะฉะนั้นจะยกสภาพธรรมะเช่นจิตนะคะเป็นสหชาตปัจจัยแก่เจตสิก แล้วก็เจตสิกแต่ละหนึ่งก็เป็นสหชาตปัจจัยแก่จิตและเจตสิกอื่นๆซึ่งเกิดร่วมกัน นั่นคือความหมายของสหชาตปัจจัย สำหรับรูปธรรมนะคะ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเกิดพร้อมกันเพราะฉะนั้นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแต่ละธาตุก็เป็นสหชาตปัจจัยแก่ธาตุที่เหลือ นี่คือขั้นต้นที่ควรจะเข้าใจค่ะความละเอียดก็มีอีกมากค่ะ
ค่ะงั้นอนุญาตถามที่ ถ้าผมว่าจิตเกิดพร้อมกับรูปนี่จะเป็นในขณะที่ปฏิสนธิจิตได้เลยใช่ไหมคะขณะนั้น
กรรมเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตซึ่งเป็นวิบากเกิดพร้อมกับเจตสิกและกรรมชรูป
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ
ท่านอาจารย์ต้องถามท่านอาจารย์คือดิฉันถามหลายหนแล้วแต่อยากจะพูดว่า
ใหม่เลยค่ะ ปล่อยได้ยังไงอะคะเวลานี้ใครจะปล่อยอะไรไม่ปล่อยอะไรสภาพธรรมะเกิดแล้วก็ดับไปแล้วค่ะมีใครจะไปปล่อยอันไหนไม่ปล่อยอันไหนได้
คุณพูนสวัสดิ์ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เรียนท่านอาจารย์ครับ คำถามนี้เนื่องมาจากคำตอบในปัญหาธรรมที่ผมอ่านพบในอินเทอร์เน็ตนะครับบอกว่า ไม่มีตัวตนเราจะไปปฏิบัติธรรมไม่ได้ ต้องให้ปัญญาปฏิบัติธรรมก็เลย ติดว่า จะให้ปัญญาปฏิบัติธรรมอย่างไรผม ใช้คำว่าปล่อยอาจจะไม่ตรงแต่ว่าความหมายก็คือผมจะทำอย่างไรต่อครับถ้าผมไม่ปฏิบัติธรรม
จะทำยังไงคะปฏิบัติ
ปัญญาเป็นปัญญาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยครับไม่เข้าใจตรงนี้ครับ
ค่ะและถ้าไม่ใช่ปัญญาแล้วผมจะปฏิบัติเนี่ยผมทำยังไง
ครับคือผมยอมรับแล้วครับว่าผมผมไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม
ไม่มีผม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีตัวตน ค่ะขณะนี้เป็นสภาพธรรมะค่ะเป็นจิตเป็นเจตสิกแล้วแต่ว่ามีปัจจัยที่สภาพธรรมะใดจะเกิดสภาพธรรมะนั้นก็เกิด ถ้าไม่มีการฟังเนี่ยจะมีการพิจารณาแล้วก็เข้าใจไหมคะว่าขณะนี้ไม่มีเราแต่ว่าเป็นสภาพธรรมะเท่านั้นที่เกิดจึงปรากฏ ถ้าไม่มีการฟังเลยจะเข้าใจอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เข้าใจครับหมายความว่าการฟังคือการ
ค่ะ
ที่ ให้ปัญญาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
ยังไม่พูดถึงปฏิบัติเลยค่ะ ปฏิบัติธรรมคืออะไรก่อนถ้าสนใจเรื่องปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติธรรมคืออะไร ธรรมะคืออะไร ธรรมะคืออะไรและปฏิบัติธรรมะคืออะไร ต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังให้ถูกต้องค่ะ ถ้ายังไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไรปฏิบัติธรรมะคืออะไร และก็เป็นอวิชชาทั้งนั้นและจะทำอะไรก็ต้องเป็นไปตามอวิชชาคือความไม่รู้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่จะเป็นวิชาคือรู้นะคะแต่ละคำที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยค่ะต้องมีความเข้าใจถูกต้องว่าธรรมะคืออะไรและปฏิบัติคืออะไร ถ้ายังไม่เข้าใจก็ปฏิบัติผิดแน่นอนค่ะเพราะเหตุว่าเมื่อมีความไม่รู้ก็ต้องมีความดำริผิดวาจาผิดกระทำผิด เพียรผิด ตั้งมั่นผิดค่ะ ตรงกับพระสูตรนี้เลย ค่ะและธรรมะคืออะไรทราบแล้วใช่ไหมคะ ธรรมะคืออะไร
คิดคิดว่าทราบครับ
และปฏิบัติคืออะไร ค่ะอวิชชาก็รู้ว่าตรงข้ามกับปัญญาเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเราก็มีสองทางทางอวิชชากับทางปัญญา จนกว่าจะรู้ว่าเป็นธรรมะค่ะ ฟังให้เข้าใจเพื่อที่จะได้รู้ตามความเป็นจริงว่าขณะนี้เป็นธรรมะ
กราบขอบพระคุณครับ
คุณอุไรวรรณค่ะ เชิญค่ะ
คือเวลา ที่เห็นอะไรฉันก็คิดแต่ว่าเป็น เข้าใจไปในทางรูปกับนามแล้วก็เกิดกระดับก็รู้คิดไปสองอย่างอย่างนั้นอะ อย่างอื่นก็นึกไม่ค่อยไม่เป็น ว่าอยากคิดอย่างนั้นก็ถูกไหมคะ
เดี๋ยวนี้คิด ค่ะ เดี๋ยวนี้คิดอะไรคะ
เปล่าค่ะว่าพูดถึงทั่วๆไป
อ้าว ค่ะแล้วเวลาคิดอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามคิดเมื่อไหร่
ที่ว่าอย่างเห็นต้นไม้
ค่ะ
ต้นไม้ก็ เป็นรูปแล้วก็เขียวๆอะไรนั้นสีเขียวอะไรนั้นก็สิ่งที่เรามองเห็นก็เป็นนามค่ะ
ค่ะ ทำไมว่าต้นไม้เป็นรูปล่ะคะ
คือเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้สัมผัสได้อะไรแบบนั้น
และสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้สัมผัสไม่ได้เป็นรูปหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะ
ค่ะเสียงเป็นอะไรคะ
เสียงเป็นนามค่ะ
เนี่ยค่ะต้องตั้งต้นใหม่ค่ะ เพราะว่าเราจะได้ยินแต่คำว่ารูปกับนามแต่ต้องเข้าใจว่าสภาพที่เป็นรูปจริงๆนั้นคืออย่างไรและสภาพที่เป็นนามคืออย่างไรนะคะรูปจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม
ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น ส่วนธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่รูปธาตุ เวลาที่เกิดแล้วสามารถที่จะรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด และก็มีลักษณะหลากหลายแต่เรียกรวมกันว่านามธาตุได้คือธาตุที่เกิดแล้วก็รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนามธาตุนะคะสิ่งใดๆก็ปรากฏไม่ได้เลย แต่เพราะมีนามธาตุซึ่งเป็นสภาพรู้คือกำลังเห็น นะคะทางตากำลังได้ยินเสียงทางหูเพราะฉะนั้นเสียงปรากฏให้รู้ได้ว่ามีเสียงเพราะมีสภาพที่ได้ยินเสียง แต่ถ้าไม่มีสภาพได้ยินเสียงก็ปรากฏว่าเป็นเสียงไม่ได้เปิดเผยอาการของเสียงลักษณะของเสียงไม่ได้เพราะไม่มีจิตได้ยินเสียงนั้นเลย เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจความหมายของนามธรรมและรูปธรรมและเข้าใจสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมมิฉะนั้นได้ยินเพียงชื่อนะคะแล้วก็ไปนั่งคิดว่าอันนี้เป็นรูปอันนั้นเป็นนามโดยที่ว่าไม่เข้าใจคำว่ารูปหมายความถึงสภาพธรรมะอะไรและคำว่านามธรรมหมายความถึงสภาพอะไรเพราะฉะนั้นต้องตั้งต้นที่มีความเข้าใจว่า ขณะนี้นะคะสิ่งที่มีจริงๆเนี่ยค่ะลักษณะที่แท้จริงเป็นธรรมะแต่ว่าเป็นธรรมะประเภทไหนเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรมเพราะเหตุว่าเมื่อเป็นนามธรรมไม่ใช่เราเมื่อเป็นรูปธรรมไม่ใช่เราค่อยๆเข้าใจขั้นฟังแล้วก็พิจารณาแต่ไม่ใช่ไปจำและตอบนะคะว่าอันนี้เป็นรูปอันนั้นเป็นนาม รสมีไหมคะ เปรี้ยวหวานมันเค็มมีไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นความรู้สึก
ตัวรสจะรู้สึกอะไรไม่ได้เลย
หมายถึง
รสรู้สึกอะไรไม่ได้
ความรู้สึกของเรา
ค่ะขณะที่กำลังลิ้ม รสนั้นจึงปรากฏว่าหวาน
ค่ะ
หรือว่าเผ็ดหรือเค็มอะไรก็แล้วแต่ขมนะคะทั้งหมดปรากฏเมื่อมีจิตที่กำลังลิ้มคือรู้ลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะมีสภาพรู้รสกับรส รสจะเป็นสภาพรู้รสไม่ได้และสภาพที่กำลังลิ้มรสกำลังรู้รสนั้นก็จะเป็นรสไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้น รูปธรรมหมายความถึงสภาพธรรมะที่มีแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้นะคะแต่นามธรรมเนี่ยค่ะไม่มีรูปร่างเลยไม่มีใครมองเห็น เกิดขึ้นต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดกำลังมีสิ่งใดปรากฏให้รู้กับจิตที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังรู้รสนะคะ อะไรเป็นสภาพของธรรมะที่ไม่รู้อะไรเลย และอะไรเป็นนามธรรม
สิ่งที่รู้คือจิตเราเปล่าคะจิตเรารับรู้
สภาพที่รู้มีสองอย่างค่ะคือจิตกับเจตสิกรวมเรียกว่านามธรรม ที่เกิดก็ได้แต่ถ้าจะแยกนะคะก็คือจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แต่จิตจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีเจตสิกซึ่งเป็นนามธรรมเกิดร่วมด้วย เมื่อมีจิตเกิดต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยทั้งสองอย่างเป็นนามธรรม
ใจอย่างใจอยู่ในตัวเราเนี่ยใจนะแล้วก็ต่อมาเป็นจิตซึ่งไม่มีตัวตนใช่ไหมคะ
และใจมีตัวตนหรือเปล่า
ใจมีตัวตนนะอยู่ใน
เป็นยังไงคะตัวตนของใจ
<laughs> ก็
คะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนใจก็คือหัวใจเปล่าคะ
หัวใจอยู่ตรงไหน รูปร่างของหัวใจเป็นยังไง ถ้าปรากฏรูปร่างเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่นามธรรม
หนูทีแรกหนูคิดว่าใจเนี่ยนะคือหัวใจที่อยู่ในตัวเรานี่มันออกมาเป็นจิต
ค่ะเพราะฉะนั้นเว ค่ะเวลาฟังธรรมะเนี่ยเอาความเห็นของเราออกไปหมดเลยอย่าเอามาเกี่ยวข้องเดิมเราคิดว่ายังไงก็ตามแต่ผู้ที่ทรงตรัสรู้ความจริง เปลี่ยนอีกไม่ได้เลยทรงแสดงความจริงนั้นให้เราเข้าใจให้ถูกต้องว่าที่เข้าใจว่าเป็นเราเป็นโต๊ะเป็นต้นไม้เป็นอะไรเนี่ยเป็นธรรมะแต่ละลักษณะ ซึ่งต่างกันเป็นสองอย่างค่ะอย่างหนึ่งเกิดแต่ไม่รู้อะไรเลยไม่สามารถจะรู้อะไรได้ไม่ใช่ของใครด้วย ส่วนธาตุอีกชนิดหนึ่งเมื่อเกิดต้องรู้ต้องเห็นต้องคิดต้องนึกต้องจำเป็นธรรมะซึ่งเป็นนามธรรม ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ใครแล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ด้วยจึงเป็นความหมายของคำว่าไม่ใช่ตัวตนซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าอนัตตา ฟังอย่างนี้แล้วยังมีเราหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ จนกว่า จะดับหมดเพราะรู้แจ้งความจริงของสภาพธรรมะนะคะการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนก็ไม่มีแต่ขณะนี้ไม่มีเพียงขั้นฟัง ขั้นเข้าใจเริ่มเข้าใจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะไม่ถามใครว่าอะไรเป็นรูปธรรมและนามธรรมเพราะตอบเองได้ใช่ไหมคะ หรือยังตอบไม่ได้ สภาพที่มีจริงเกิดขึ้นแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย จะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามสภาพนั้นๆที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เป็นธรรมะชนิดหนึ่งนะคะประเภทรูปธรรม ส่วนธรรมะอีกอย่างหนึ่งก็ตรงกันข้ามไม่มีรูปร่างไม่มีรสไม่มีสีไม่มีกลิ่นเลยแต่เมื่อเกิดแล้วต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้เพราะเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้จึงต้องรู้ ทุกขณะที่เกิดต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็เป็นนามธรรมซึ่งนามธรรมก็มีสองอย่างค่ะคือจิตกับเจตสิกเอาความเห็นเดิมๆของเราออกไปหมด แต่ให้เข้าใจสิ่งที่กำลังฟังว่าจริงหรือเปล่า ขณะนี้มีไหม นามธรรมและรูปธรรม
เชิญคุณบุษบงอภัยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณธิดารัตน์คะก็มีที่กล่าวบอกว่า เอ่อเป็นหัวหน้าด้วยอาการสองอย่างคือด้วยอำนาจของสหชาตปัจจัยแล้วก็อำนาจของอุปนิสยปัจจัยนะคะก็ช่วยขยายความตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันยังไงคะ
ท่านก็อธิบายความเป็นหัวหน้านะคะ ความเป็นหัวหน้าของธรรมะสองฝ่ายนะคะ ก็คือ อวิชชา คือความไม่รู้นะคะ แล้วก็วิชา อย่าง อวิชชานะคะ ความไม่รู้การเป็นหัวหน้าของเขาก็คือสหชาตปัจจัยหมายถึงว่าเป็นปัจจัยโดยการเกิดพร้อม ก็ในขณะที่จิตนั้นนะคะ เป็นอกุศลจิต ก็จะต้องมี โมหะเจตสิกเนี่ยนะคะ เกิดร่วมด้วยก็จะเป็นสหชาตปัจจัย ก็คือเป็นปัจจัยโดยการเกิดพร้อมกันให้ธรรมะอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตและเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเป็นไปพร้อมกันนะคะ เรียกว่าเป็นปัจจัยโดยความเกิดพร้อมสหชาตปัจจัย ส่วนอุปนิสยปัจจัยนะคะ ก็คือการสะสมนั่นเอง สะสมอย่างมีความไม่รู้นี่นะคะ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดความไม่รู้เกิดอกุศลจิตเกิดขึ้นอีกในภายหลัง และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สะสมอีกนะคะ เพื่อที่จะเป็นปัจจัยให้ความไม่รู้นั้นเกิดขึ้นอีก โดย นัยยะตรงกันข้ามกันเนี่ยนะคะ วิชาหรือว่าความรู้ก็จะมีทั้งที่เกิดพร้อมกันโดยความเป็นสหชาตปัจจัยกับกุศลนะคะ กุศลจิตและเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยโดยการเกิดพร้อมกัน แล้วก็ด้วยอำนาจของอุปนิสัยปัจจัยก็คือได้สะสมมาแล้วในอดีตนี่นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยให้มีการเกิดกุศลขึ้นอีกในครั้งต่อๆไป
ค่ะช่วยขยายความสหชาตปัจจัยให้ชัดๆอีกอย่างค่ะยกตัวอย่างเลยอะค่ะขอบคุณ
คือสหชาตปัจจัยเนี่ยนะคะ ถ้ายกอวิชชาหรือว่าความไม่รู้เนี่ยนะคะ หรือว่าเจตสิก โมหะเจตสิกเนี่ยนะคะ เป็นตัวปัจจัย ปัจจยุบันก็คืออกุศลจิตนะคะ ยกตัวอย่างจะเป็น โลภะที่ประกอบด้วยความเห็นผิด หรือไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดก็ได้นี่นะคะ จะต้องมี อวิชชาหรือว่าความไม่รู้ที่เกิดร่วมด้วย หรือโทสะก็ตาม โมหะก็ตามเลยนะคะ อกุศลทั้งสิบสอง เวลาที่อกุศลจิตเกิดขึ้นนะคะ มีโมหะเป็นมูล หรือว่าเป็นปัจจัย แล้วก็เกิดขึ้นพร้อมกับจิตและเจตสิก ทั้งหลายนี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้จิตเวลาเกิดขึ้นไม่ได้มีเจตสิกเกิดเพียงชนิดเดียว ก็จะมีเจตสิกเกิดร่วมกัน แม้กระทั่งขณะที่เป็นโมหะมูลจิตเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีเจตสิกเกิดเนี่ยถึงสิบห้าประเภท หนึ่งในนั้นก็มี โมหะเจตสิกเนี่ยนะคะ เป็นหนึ่งในสิบห้าประเภท แล้วก็มีจิต เพราะฉะนั้นโมหะเนี่ยนะคะ เป็นปัจจัย เป็นตัวปัจจัย ปัจจยุบันก็ได้แก่จิต และเจตสิกที่เหลือ
ค่ะพอที่จะเข้าใจได้ว่าถ้าอกุศลเกิดเนี่ยจะต้องมีโมหะ เกิดร่วมด้วยนะคะนี่เรียนถามไปว่าสหชาตปัจจัยนี่จะมีเกี่ยวกับเรื่องของรูปบ้างไหมคะ
หมายถึงเป็นปัจจัย ถ้าสมมุติว่านะคะเป็นจิตตชรูปก็คือเมื่อมีจิตมีเจตสิกเกิดนี่นะคะ รูปก็จะเกิดพร้อมด้วย แต่โดยความหมายของสหชาตปัจจัย โดยละเอียดจริงๆนะคะ
ท่านอาจารย์คะท่านอาจารย์จะช่วยอธิบายโดยละเอียด
คำว่าสหะแปลว่าเกิดพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ สภาพธรรมะหนึ่งเกิดขึ้น เป็นปัจจัยให้สภาพธรรมะอื่นเกิดพร้อมกับตน เป็นสหชาตปัจจัยแก่สภาพธรรมะที่เกิดพร้อมกัน เพราะฉะนั้นจะยกสภาพธรรมะเช่นจิตนะคะ เป็นสหชาตปัจจัยแก่เจตสิก แล้วก็เจตสิกแต่ละหนึ่งก็เป็นสหชาตปัจจัยแก่จิตและเจตสิกอื่นๆซึ่งเกิดร่วมกัน นั่นคือความหมายของสหชาตปัจจัย สำหรับรูปธรรมนะคะ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเกิดพร้อมกัน เพราะฉะนั้นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแต่ละธาตุก็เป็นสหชาตปัจจัยแก่ธาตุที่เหลือ นี่คือขั้นต้นที่ควรจะเข้าใจค่ะ ความละเอียดก็มีอีกมากค่ะ
ค่ะงั้นอนุญาตถามที่ ถ้าผมว่าจิตเกิดพร้อมกับรูปนี่จะเป็นในขณะที่ปฏิสนธิจิตได้เลยใช่ไหมคะขณะนั้น
กรรมเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตซึ่งเป็นวิบากเกิดพร้อมกับเจตสิกและกรรมชรูป
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ
ท่านอาจารย์ต้องถามท่านอาจารย์คือที่ท่านถามหลายหนแล้วแต่อยากจะพูดว่าคือคำว่าญาณะเนี่ยแปลว่าปัญญาแต่นี่มันมิจฉามานะเหมือนมิจฉาสติอ่ะมันจะทำให้คนที่เรียนใหม่เนี่ยหลงได้นะแล้วก็มิจฉาวิมุตติเนี่ยคำว่าวิมุตติเนี่ยมันคือหลุดพ้นมันก็ควรจะเป็นกุศลแต่ก็เป็นมิจฉาวิมุตติอีกอาจารย์ช่วยขยายด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นต้องดูว่ามีสัมมาหรือมิจฉา เพราะว่าคนที่เข้าใจผิดคิดว่ามีปัญญาเนี่ยมีไหมคะ
หมายความว่าหลอกตัวเองความจริงไม่มีปัญญาแต่นึกว่ามีปัญญางั้นนะ
เข้าใจผิดตั้งแต่ต้นคือมิจฉาทิฏฐิ ก็เข้าใจว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ แม้แต่การดำริผิดการคิดผิดนะคะ ไม่ใช่หนทางก็เข้าใจว่าเป็นหนทาง ประพฤติปฏิบัติผิดต่อไปจนกระทั่งเข้าใจว่าปัญญาเกิด แต่ความจริงไม่ใช่ปัญญา จนกระทั่งเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นแล้วนะคะ แต่ความจริงก็ไม่ใช่ เพราะเหตุว่าเป็นหนทางผิด เพราะฉะนั้นจึงทรงแสดงไว้นะคะ เพื่อให้เห็นว่า ธรรมะเนี่ยค่ะละเอียดมาก ถ้าไม่ทรงแสดงมิจฉัตตสิทธิ์ ก็จะไม่ทำให้คนที่เข้าใจผิด คิดว่าได้บรรลุญาณนะ และก็รู้แจ้งอริยสัจธรรม คิดว่าถูก แต่เมื่อทรงกำกับไว้นะคะ ว่ามรรคมีสอง คือมิจฉามรรคและสัมมามรรค ครบทั้งแปดค่ะ และก็มิจฉัตตะนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่หนทาง ยังเข้าใจว่าเป็นปัญญา ซึ่งไม่ใช่ปัญญา และเข้าใจว่าหลุดพ้นคือได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม โดยไม่ใช่การรู้แจ้งอริยสัจธรรม เพราะฉะนั้นจึงทรงแสดงไว้ทั้งสิบ ให้รู้ว่าผิดตั้งแต่หนทางจนกระทั่งถึงการเข้าใจผิดว่าเป็นญาณะและหลุดพ้น
อันนี้เราก็มาโยงเข้าถึงอวิชชาได้เพราะเพราะว่ามีอวิชชานั่นเองจึงทำให้หลอกตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีญาณะและหลุดพ้นด้วยอันนี้ใช่หรือเปล่าคือเพราะว่ามีมีอวิชชานี่เป็นพื้นฐาน หรือมีทิฏฐิเป็นพื้นฐานอาจารย์
อวิชชาเป็นความไม่รู้ค่ะ ถ้าไม่รู้แล้วไปหมดเลย กายวาจา ทั้งหมด จะถูกไม่ได้ เพราะไม่รู้
ค่ะกราบอนุญาตนะคะที่อาจารย์สนทนากับพี่สุรีนั่นก็เป็นเรื่องสูงแต่นี้บงพูดถึงในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะบางทีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องสติเกิดระลึกรู้สภาพธรรมนี่ก็เป็นได้อยู่บ่อยๆเช่น
แน่นอนค่ะ
ค่ะอย่างบางครั้งก็คิดมาว่าในสมัยแรกๆค่ะว่าโอ๊ยวันนี้ยังไม่ได้คิด ไม่ได้คิดถึงเรื่องธรรมะเลยนั่นก็นึกว่าโอ๊ยเป็นสติขั้นสติปัฏฐานแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอ่ะเพราะว่านั่นยังเป็นเรื่องราวชัดๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่ามีเรื่องราวถ้าจริงๆเป็นสติเกิดระลึกรู้ก็คงจะต้องรู้เป็นสภาพรู้เนี่ยค่ะก็เป็นการเข้าใจผิดได้ทีนี้การที่ว่าจะเข้าใจถูกถ้าสติปัฏฐานเรายังไม่เคยเกิดเลยมันก็ต้องเข้าใจผิดไปอย่างนี้ค่ะเรื่อยๆใช่ไหมคะท่านอาจารย์
มีความเข้าใจขั้นปริยัติได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยให้สัมมาสติเกิดเพราะว่าถ้าเป็นปริยัติจริงๆ
พอ
คือรู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ และเมื่อฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น
ค่ะ
จนกระทั่งสติสัมปชัญญะกำลังรู้และเข้าใจลักษณะที่เป็นธรรมะ
ค่ะคือ
ถึงลักษณะนั้นด้วยสติปัฏฐาน
ค่ะดิฉันก็เลยเข้าใจว่าที่ว่าการเรียนเนี่ยมีหลายระดับขั้นก็คืออย่างเงี้ยขั้นเข้าใจอย่างนึงกับขั้นที่รู้จริงๆก็เป็นอีกอย่างเพราะนั้น
แม้แต่ขั้นฟังก็ต้องถูกต้องด้วยว่าเรียนเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเผื่อว่าสติยังไม่เคยเกิดแล้วมากราบเรียนถามถามเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้แน่นอน
แต่ก็ยังรู้ว่าสติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐานต่างกับขั้นทานขั้นศีล
ค่ะเริ่มมีเข้าใจถึงลักษณะแล้วละว่าอย่างเช่นสติปัฏฐานเกิดก็คือไม่มีชื่ออะไรทำนองนั้นนะคะท่านอาจารย์แล้วก็ไม่ได้คิดนึกใช่ไหมคะอันนี้เราเปรียบเทียบได้
กำลังมีลักษณะหนึ่งที่กำลังปรากฏ
ค่ะ ค่ะ
และก็เข้าใจค่อยๆเข้าใจลักษณะนั้น
เข้าใจตรงนี้ค่ะถึงได้ว่ามันเป็นเรื่องยากจริงๆเลยเพราะอะไรที่มันยังไม่ปรากฏกับเรามันก็รู้ไม่ได้อะก็ฟังไปจนกว่าเขาจะปรากฏแล้วเราถึงจะมีการเปรียบเทียบได้ว่าขณะนั้นสติเกิดต่างกันหลงลืมสติอะค่ะ
เวลาเกิดไม่ต้องเปรียบเลยค่ะ
ไม่ต้องเปรียบเพราะว่ารู้เองไปเลยนะคะชัด
ค่ะกำลังปรากฏ กำลังมีจริงๆ
แต่แม้แต่สติเคยเกิดไปบ้างแล้วมันก็ยังมีที่ว่าหลังๆมันเอ๊ะมันใช่หรือไม่มันก็
ค่ะ ก็คิดสงสัยขณะนั้นดับไปแล้ว
เข้าใจ ท่านอาจารย์ก็บอกไม่ต้องไปสนใจดับไปแล้วมันก็มันมันไม่มีข้อมูลอะไรลึกซึ้งกับขณะนี้ขณะนี้สภาพธรรมะใดปรากฏ
ค่ะ มัวสงสัยเรื่องเก่า และสิ่งที่กำลังปรากฏนี่จะหมดสงสัยได้ยังไง
ค่ะค่ะตรงนี้กราบขอบคุณท่านอาจารย์เลยค่ะเพราะว่ามักจะไปหลงอยู่กับไอ้เรื่องเก่าๆก็เลยพลาดโอกาสที่จะรู้ขณะปัจจุบันค่ะ กราบท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่าธรรมะเนี่ยค่ะเป็นเรื่องละโดยตลอด ถ้าติดคือ ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะในขณะนั้น
เดี๋ยวขอถามสัมมาญาณะกับสัมมาวิมุตติเนี่ยคือพอมรรคจิตผลจิตเกิดเนี่ย สัมมาญาณะเนี่ยเกิดแล้วแต่นี้สัมมาวิมุตติเนี่ยเกิดขณะไหน
จะเป็นทาง
ปัจจุเวกขณะหรือไงฮะ
ค่ะเหมือนจะเข้าใจ เหมือนจะจำไว้ แล้วก็ลืม เพราะว่าไม่ใช่ขณะที่กำลังรู้จริงๆนะคะนี่เป็นการที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยค่ะเราเข้าใจจริงๆระดับไหน ไม่ยากที่ใครจะบอกว่าสภาพธรรมะขณะนี้เกิดดับ และจิตก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะก็รู้เฉพาะอย่าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วลองคิดถึงขณะที่ปัญญาประจักษ์ความจริงต้องตรงอย่างนี้ ขณะนี้ก็เห็นได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยมีอย่างอื่นเกิด สลับอย่างเร็วมากเลย ไม่ได้ปรากฏว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาดับสิ่งอื่นเกิดและสิ่งนั้นก็ดับแล้วก็สิ่งอื่นก็เกิดสืบต่อไม่มีตัวตนเลยเพราะว่าเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงการละที่จะละคลายการยึดถือสภาพธรรมะโดยการประจักษ์แจ้งจริงๆไม่ต้องมานั่งคิดทบทวนอะไรใช่ไหมคะเพราะเหตุว่าขณะนั้นได้ประจักษ์ความจริงของสภาพธรรมะซึ่งเป็นอย่างนั้นเมื่ออบรมค่ะ แต่ถ้าไม่อบรมไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็ให้เห็นความห่างไกลของการที่ฟังเข้าใจว่าขณะนี้สภาพธรรมะเป็นจริงอย่างนี้ขั้นฟังนะคะแต่ว่าสามารถที่จะอบรมจนกระทั่งประจักษ์ความจริงอย่างนั้นได้ แต่ต้องเป็นความเข้าใจถูกต้องโดยตลอดค่ะ มิฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะได้
เชิญคุณอรวรรณค่ะ
ท่านอาจารย์คะ คงจะ